สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกแล้วก็ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาสรุปเลขช่องรันพนมไพรให้นะครับ สวัสดีเลขอาจารย์รันพนมไพรนะครับ วันที่ 16 เดือน 10 67 นะครับ ผมให้ ชุด 3 ตัว 019 519 แล้วก็ 319 แล้วก็ วิ่งบน 1 วิ่งล่าง 6 นะครับ ตัวเน้นก็อยู่ที่ 19 ครับ ส่วน 19 ก็ไปออกของเพื่อนบ้านแล้วนะครับ19 ไปออกของเพื่อนบ้านตรงๆนะครับ เมื่อคืนนี้ ก็ขอให้มาไทยอีกรอบนะครับ ขอให้มาไทยอีกรอบ 19 นะครับ ชุดที่ผมให้นะครับ ส่วนเลขวงในนะครับ เลขวงใน ผู้ใหญ่ใจดีกทม ให้ 3 ตัว 059 นะครับ ส่วนชุด 2 ตัว ก็เป็น 9889 นะครับ ก็ไปออกเพื่อนบ้านอีกแล้วนะครับ เพื่อนบ้านก็ออก 89 อีกแล้วนะครับ ก็ไปออก 2 ตัว 89 ก็ขอให้มาไทยอีกนะครับ ก็ขอให้มาไทยอีกนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอชุด เต็มของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีกทมนะครับ ทีนี้ก็เป็น เลขวิ่งสนามบินน้ำ แล้วก็เลขวิ่ง VIP ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ให้วิ่ง 1 บนนะครับ ให้ 19 ตัวเดียวนะครับ ก็ไปออกเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ ส่วนวิ่งล่าง 6 ให้ 62 ตัวเดียวเหลือ 62 ยังไม่มานะครับ 2 ยังไม่มา ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่ง 9 นะครับ เมื่อที่แล้วให้วิ่ง 5 นะครับ ให้วิ่ง 5 ก็มาทั้ง 65 แล้วก็ 59 นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้ก่อนครับ อันนี้ชุดเลขวิ่งนะครับ ชุดเลขวิ่ง อันนี้ก็เหลือชุดม้าเร็วนะครับ ม้าเร็ว 16 ตุลาคมนะครับ ยังไม่มานะครับ16 ตุลาคมก็ ยังไม่มาเพื่อนบ้านนะครับ ก็ มาเร็วก็ให้ 0 นะครับ ให้ 05 ตัวเดียวนะครับ ส่วนชุดของพี่จันนะครับ พี่จันให้เด่น 9 วนแล้วก็ 0 แล้วก็เด่นล่าง 9 แล้วก็ 2 นะครับชุดพี่จันนะครับ ให้ 93 94 04ส่วนเด่นล่างก็ให้ 9 1 9 2 9 6แคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนตัวที่ผมมั่นใจก็ยังเป็น19ตัวเดิมนะครับ19ตัวเดิมครับ ถึงจะไปของเพื่อนบ้านแล้วก็น่าจะ มา บ้านเราอีกนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น19ตัวเดิมนะครับ ส่วนเลข2ตัวก็จะเป็น62นะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็สรุปเลขดัง ของช่องรันพนมไพรชุดนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไร ดีๆเดี๋ยวผมจะ มาลงคลิปเน้นของสุดท้ายของพวกนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ